สวัสดีนะครับ ทีนี้ก็มาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับ โจทย์ข้อนี้โจทย์ข้อที่17นะครับเขาก็บอกว่าอะไรคุณอ่านโจทย์ดีๆเขาบอกว่าคลื่นผิวน้ำลูกหนึ่งนะครับแผ่ออกจากจุดกำเนิดเป็นคลื่นแนววงกลมนะครับคลื่นแนววงกลมนะครับ นะ อัตราเร็ว v ครับที่ตำแหน่ง r เท่ากับ r0 คลื่นนะครับมีแอมพลิจูดเป็น a0 คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดนะครับมันเข้าข่ายที่กรณีนะที่ r เท่ากับ r0 เนี่ย มันจะได้ว่าแอมพลิจูดนะครับเป็น a0 ต่อไปก็อ่านต่อนะครับว่าจงหาแอมพลิจูดนะครับของคลื่นที่ตำแหน่ง r ใดๆกำหนดนะครับว่าพลังงานรวม นะครับตัวนี้สำคัญคุณก็ไฮไลท์ไว้นิดนึงนะฮะ พลังงานรวมนะครับปฏิภาคโดยตรงปฏิภาคโดยตรงก็คือแปรผันตรงนั่นแหละครับ แปรผันตรงนะครับ กับกำลังสองของแอมพลิจูดกำลังสองของแอมพลิจูดนะครับคูณกับความยาวของหน้าคลื่น ทีนี้คุณจะต้องเข้าใจว่าหน้าคลื่นคืออะไรก่อนนะครับหน้าคลื่นก็คือตรงนี้ฮะ ตรงนี้คือหน้าคลื่นครับ ถูกไหมหน้าคลื่นต้องเป็นหน้าทรงกลม นะครับเดี๋ยวทีนี้ เดี๋ยวผมจะให้คุณดูเนื้อหาก่อนแป๊บเดียวก็คือตรงนี้ นะครับตรงนี้คุณดูรูปดิ เห็นไหม มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ นะตัวนี้ก็คือ นะครับไอ้จุดตัวกลางๆเนี่ยเขาเรียกว่า source of wave ก็คือเป็นแหล่งกำเนิดของคลื่นนะครับ คลื่นนะซึ่งคลื่นมีหลายตัวเติม s เป็น พหูพจน์นะครับ นะซึ่งคุณจะเห็นสมการนี้ก็คือ inverse square law law for intensity นะครับ intensity อันนี้คือเนื้อหาซึ่ง ไอ้สูตรเนี้ยนะครับคุณจะต้องจำให้ได้แต่ทีเนี้ยข้อนี้ไม่ต้อง เขาบังคับเลยไม่ต้องไปจำสูตรนะครับเขาให้มาเลยเพียงแค่คุณประยุกต์ให้เป็นพูดง่ายๆเราไปดูข้อนี้ต่อนะครับประยุกต์ให้เป็น ทีนี้จะประยุกต์ยังไงฮะก็คือว่า ประโยคนี้นะครับประโยคนี้เขาบอกแค่ว่า ไอ้พลังงานเนี่ยนะครับมันแปรผันตรงนะครับกับแอมพลิจูด นะกับแอมพลิจูดแล้วคูณกับ L นะครับซึ่ง L ตัวนี้ก็คือความยาวของนะครับหน้าคลื่นนั่นแหละครับก็คือ อะไรฮะ ก็คือ2อะไร2พายนะฮะ2พาย r ถูกไหม ทีนี้เนี่ยพอเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็ง่ายแล้วนะฮะ เฮ้ยโทษทีตรงนี้ต้องเป็นกำลังสองด้วยนะครับเพราะว่ามันบอกว่ากำลังสองของแอมพลิจูด ถูกไหม นะทีนี้คุณจะได้ว่า e แปรผันตรงกันกับ a กำลังสองคูณกันกับ2พาย r ถูกไหมฮะ ทีนี้คุณจะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิด a มันเพิ่มขึ้น2เท่าเนี่ยนะไอ้ตัวนี้ต้องลดลงอะไรฮะ รูท1เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะสังเกตว่า a กำลังสองนะครับจะแปรผกผันกับ1ส่วน r นี่ครับคือสมการที่เราจะมาโซยข้อนี้ ลองดู ถ้าเกิดผมตั้งว่า a นะครับ a ที่ r นะคือเราต้องการเนาะ a ที่ r ส่วนด้วยกันกับกำลังสองส่วนด้วยกันกับ a ที่0นะครับคือ a 0จะต้องเท่ากับอะไร จะต้องเท่ากับ r ที่0กำไม่ใช่มีกำลังสองเนาะเพราะมันเป็นกำลังหนึ่งเนาะส่วนด้วยกันกับ r ที่ r ก็คือ r นะเพราะฉะนั้นคุณก็สามารถตอบได้แล้วว่า ถ้าเกิดเราย้ายข้างนะครับ ย้ายขึ้นไปตัวนี้ คุณก็จะได้ว่า a ที่ r นะครับ จะต้องเท่ากับ a 0 square root r 0ส่วน r นี่คือคำตอบ จบ ข้อนี้ก็ต้องตอบแค่นี้เลยนะครับ ซึ่งตัวแปรทุกตัวที่อยู่ในคำตอบเรามันอยู่ในโจทย์หมดแล้ว คุณก็ไม่ต้องไปซีเรียสว่าคุณจะทำผิดนะครับ r 0มีไหมมี r มีไหม r มีนะครับ a 0มีไหม ทีนี้ถ้าเกิดเป็นเคสที่นะครับ2ตัวนี้เท่ากัน 2 ตัวนี้เท่ากันนะ จะสรุปได้ว่าอะไรครับ AR จะต้องเท่ากับ A 0ครับ AR ต้องเท่ากับ A 0เพราะว่าในนี้เป็น1ถูกไหมฮะ root 1ก็ต้องได้1เป็นจริง ก็แค่นั้นเองครับ ข้อนี้ไม่ได้ยากนะครับ ตอบแค่นี้ไปเลยนะครับ ประมาณนี้